สวัสดีเจ้าทุกคน ก็วันนี้ฟ้าเนี่ยจะมา <laughs> รีวิวขนมสุดจึ้งปี 2022 นะคะ เย้ โอเคค่ะทุกคน ก็ฟ้าเนี่ยถ่ายวันที่ 30 มกรานะคะ เอ้ย ฟ้าถ่ายวันที่ 30 ธันวานะคะ เดี๋ยวลงคลิปนี้ ฟ้าก็ไม่แน่ใจนะคะว่าฟ้าจะลงวันไหนนะคะ น่าจะวันที่ 1 มกราคมนะคะ มั้ง ก็รอติดตามชมได้เลยนะคะ ฟ้าก็จะลงปีหน้านะคะ เป็นปี 2022 นะคะ งั้นเดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยนะเจ้าทุกคน มาดูกัน โอเคค่ะ ทุกคนก็อย่างแรกนะคะ คือมีหลายอย่างมาก จะเป็น ทาดา นี่เลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ นี่ก็อันนี้นะคะนะของฟ้าซื้อให้นะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าดูอยู่นะคะ อันนี้เป็นฟ้าว่าทุกคนน่าจะไม่เคยกินนะคะ มั้ง อันนี้เนี่ยก็จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ จากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ นี่น่ากินมากดูสิ อันนี้เป็นช็อกโกแลตไม่ผสมเหล้าไวน์อะไรประมาณนี้นะคะ นี่ข้างหลังคือแบบดูไฮโซมาก นี่เลยนะคะ ก็มาแกะกันเลยนะคะ คือแบบกล่องใหญ่มาก ยาวมาก นี่เลยนะคะ ก็มาดูกันเลยเจ้า นี่นะคะ และนี่เลยจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วทุกคน น่ารักมากเลยค่ะ ทุกคน จะเป็นแบบกล่องยาวๆอย่างนี้นะคะ แล้วพอแกะข้างในก็ นี่เลยค่ะทุกคน อันนี้เหมือนฟ้าน่าจะเคยกินนะคะ แต่ว่าแบบไม่ใช่กล่องยาวขนาดนี้นะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะทุกคน ใครเคยกินคอมเมนต์ด้วยนะคะ คอมเมนต์เยอะๆเลยนะคะ จะมีเป็นห่อสีทองอย่างนี้นะคะ โอเค ก็มาฟ้าจะกินให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวกินอันนี้ก็แล้วกัน ช่างเถอะ อันนี้จับแล้วนะคะ นี่เลยทุกคน กินกัน ทุกคน อันนี้เหมือนรสมิ้นท์เลยค่ะทุกคน ก็อร่อยนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ อันต่อไปเลยนะคะ อันต่อไปก็จะเป็นสองอันนี้เลยนะคะ นั่นก็คือ ทาดา อันนี้เลยนะคะ นี่ฟ้าว่า ไม่ใช่ฟ้าว่าดิพูดผิด ที่ประเทศไทยก็มีขายนะคะ แต่ฟ้าว่าคือสวิตเซอร์แลนด์อันนี้ก็จะเป็นคงจะเป็นช็อกโกแลตแท้นะคะ นี่เลยนะ นี่ จะมีอยู่2ห่อนะคะ อันนี้ฟ้าแกะแล้วนะ <laughs> นี่เลย โอเค นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ มาแกะกัน มากินกัน นี่โอ้ยชิ้นนี้เอ้ยละลายแล้วทุกคน เดี๋ยวกินชิ้นอื่น ขอกินห่อนี้นะคะ นี่ คนนี้เลย จะประมาณนี้เลยนะคะ คือแบบ นี่เลย ว่าทุกคนจะเป็นก้อนกลมๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมากินกัน อร่อยนะคะ เหมือนชีสบอลเลยนะ แต่ว่าแบบ เนื้อเขานะคะ จะเป็นเนื้อช็อกโกแลตอย่างนี้นะคะ นี่เลย ทุกคน ชอบมากนะคะทุกคน ฟ้าก็แบบ ขอกินอันนี้เลยแล้วกันนะคะ แบบขอกินอันนี้เลย นี่นะคนไม่แอบสะอึกอะ อันนี้นะคะ ฟ้าก็อยากรู้นะว่ารสชาติมันต่างกันยังไงนะ นี่ อุ้ย ก้อนอันนี้จะแบบ ก้อนก็จะสีดำๆกว่านะคะ เป็นรสชาติ <laughs> ที่ฟ้ากินอันนี้นะคะ จะเป็นแบบ อันนี้เหมือนรสหวานนะคะ อันนี้จะรสเค็มหรือเปล่า มากินกัน ทุกคน ก็ต่างกันนะ ต่างกันนะคะ นี่เลยทุกคน ถ้าเป็นสีแดงนะคะ รสชาติจะแบบมีความหวานกว่านะคะ แต่ว่าถ้าเป็นอันนี้นะคะ มันขมนะคะทุกคน มันขมอ่ะ ฟ้าชอบสีแดงมากกว่านะคะ นี่เลย อันต่อมานะคะ ก็จะเป็น ทาด้าอันนี้เลยนะคะ อันนี้คืออันนี้ไม่ใช่ของเหลือนะคะ แต่ว่าตอนที่ฟ้ารีวิวนะคะ อันนี้แบบ คือฝามันแบบเปิดยากมากๆเลยนะคะ ก็เลยให้คนข้างล่างถ่ายให้นะคะ คลิปนี้ฟ้าก็ถ่ายอยู่ที่ชั้น3นะคะ โอเค อันนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นเยลลี่หมีนะคะ นี่ เห็นนะบอกว่ามันเป็นเยลลี่วิตามินนะคะ ฟ้าก็ไม่แน่ใจนะ นี่เลยนะคะ คือชอบอันนี้มาก นี่เลย ก็ที่ฟ้าเคยกินนะคะ มันจะมี3สีนะคะ สีแรกก็จะเป็น นี่น่ารักมาก สีแรกนะคะ จะเป็นสีแดง สีที่2 2อันนี้นะคะ คือมันจะคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะ นี่สีอันนี้นะคะ จะแบบสีเหลืองออร่ามากกว่านะคะ สีอันนี้ก็ มันเป็นสีเหลืองออกส้มๆนะคะ สีเข้มๆเนาะ นี่เลยนะคะ น่ารักมากทุกคน ดูดิ <laughs> น่ารักมาก ชิ้นเล็กมาก เป็นเยลลี่กัมมี่แบร์นะคะ น่ารักมาก ก็ มากินน้อง3ตัวกันเลยค่ะ อร่อย <laughs> อร่อย โอเคค่ะทุกคนรสชาติแบบ อร่อยมากทุกคนชอบมาก ฟ้าว่า ไอเยลลี่สีแดงอันนี้นะคะ รสชาติเหมือนรสโค้กดีนะคะแบบน่ารักมาก มาดูอันต่อไปกันเลยนะคะ อันต่อไปก็จะเป็น อุ้ย นี่เลยนะคะ ไม่ใช่ขนมนะคะ แต่จะเป็นทาดาอันนี้นะคะ จะเป็นแก้วนะคะ จากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ หรือว่าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองนะคะ นี่เลย เขาก็จะมีเป็นรูปภาพเหมือนสถานที่เที่ยวนะคะ นี่ นี่เลยนะคะ ทุกคน เย็นมาก นี่จะเป็นแก้วมีหูจับอย่างนี้เลยนะคะ น่ารักมาก อันนี้เลยนะคะ นี้ก็จะเหมือนเป็นแบบสถานที่เที่ยวต่างๆนะคะ นี่เลยทุกคน น่ารักมาก อันต่อไปนะคะ ก็ อย่างสุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็น อันนี้เลยนะคะ จะเป็นดังโง่นะคะ ทุกคน ดังโง่ไม่เคยกินเลยนะคะ เพิ่งกินครั้งแรกนะคะ อ๋อ ฟ้าก็อยากจะบอกนะคะว่า ช็อกโกแลตนะคะ กับเยลลี่หมีอันนี้นะคะ น้าของฟ้าซื้อให้นะ แล้วก็ อันนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าขนมดังโงะอันนี้เนี่ยก็คือ พ่อกับแม่ของฟ้าซื้อให้นะคะ ในห้างเนาะ นี่เลยนะคะ แต่ฟ้าเห็นว่าอันนี้มันดูแบบน่าสนใจน่ารีวิวนะคะ ก็เลยเอามารีวิวให้นะคะ นี่เลยมาแกะกัน
ดีค่ะ ทุกคนต่อเลยนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นขนมดังโงะนะคะ ชื่อว่ามิทาราชิดังโงะนะคะ นี่คือ แบบน่ากินมากๆเลยนะคะ เหมือนลูกชิ้นเลยนะ นี่ก็มากินกันเลยค่ะ มากินกัน ว้าว อร่อยมากๆเลยนะคะ ตัวแป้งเนี่ยคือเหนียวมากนะ ส่วนซอสก็เค็มหวานนะคะ ฝากทุกคนกดติดตามให้ฟ้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย